อดัมฟาร์มกวางสวัสดีค่ะ วันนี้7 โมงเช้าวันพฤหัสบดีที่ 13 ตุลาคม ขอโทษค่ะ 13 พฤศจิกายน 68 นะคะ มีโอกาสมาถ่ายทำอีกครั้งหนึ่ง ความสุขของคนเลี้ยงกวาง EP ที่ 17 จ้า อู้ก่อนอื่นก็แจ้งข่าวนะคะ ไก่ไล่เฮาเดสมอเล่ล่ะค่ะพี่น้องบ่รู้เป็นหยัง ไก่ลาวฮะ ไก่ไล่ๆนะจ๊ะ น้องอุ้ยอ้ายนะ กินอะไรครับ คุณอินดี้ เขากวาง 79 วันนะคะพี่น้องคะคุณอินดี้แน่เป็นตาสั่งค่ะสิได้นับให้พะเยอ่นเด้อค่ะ แล้วนับบ่ฮอดอัน25โตจ้าพี่น้องค่ะ มาค่ะเฮานับซอยเล่า 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 4 15 16 7 18 19 20 21 22 23เอา23โตหนึ่ง <laughs> เท่าค่อยนับได้23เด้
นั่นหลุดออกเลยนี่ค่อยว่า
ว้ายหลุดคอกบ่ห้วย ไปแม่
เบิ่งหูมันใหญ่ๆอยู่นี่
หาแม่หาแม่ไก่คลอดแล้วค่ะ รอบแรกได้23โตพี่น้องค่ะ
ออกแน่นอน
สิมาหลุดออกแน่นอนแล้วได้ อีพอห้ามหลุด พี่น้องย้ำเฮ็ดคอกเฮ็ดให้แน่นหนาด้วยจ้าสิมาแบบคิดมื้อใดก็ได้มานับอยู่นี่ย่านหลุดอยู่นี่บ่แม่นแนวเด้อเอ๊ะเนาะค่ะเนาะแม่นบ่ปูเป้เอ๊ะว่าลูกบ่าเอ๊ะเนินนี่อันต้นนี้ก็มาปลูกเอาที่หลังนะนี่ต้นนี้ก็ต้นขี้เหล็กนี่ก็มาปลูกเอาที่หลัง 3-4 ปีนะคะถมที่ขึ้นแล้วก็ที่อยู่นี่หนึ่งงานค่ะพี่น้องเนี่ยถ่ายมุมนี่งามๆจ้ะ ที่หนึ่งงานเท่านั้น เอ๊ะ อัน โตได้ที่ห้องโอกโอกนะลูกร้องร้องห้องเนี่ยโอกให้ห้องให้ FC เพิ่นฟังเนี่ยเร็ว ลูก ไหนคนนี้หนูร้องปกติอะปูเป้อะ มันจะมีอีกคนที่ร้อง โอ้ นั่นนะ <laughs> อากาศดีดีจ้าพี่น้องเขาหนาวเนาะ เขาหนาวอากาศเปลี่ยนพี่น้องอย่าลืมดูแลสุขภาพเจ้าของดีๆนะจ้า นั่นๆมันจะมีตัวหนึ่งห้องคืองัวนี่ค่ะพี่น้อง มันว่าเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งไกลๆเด้อ คันเห็นเขาห้องอีกเด้อค่ะเด้อว่าตัวใด เอพิว เดี๋ยวแม่นับก่อนอยู่เนินนี่เขาสินับได้พี่น้องค่ะ เห็นไหม นั่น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 ตัวนี้นี่เอง ตัวนี้เองพี่น้อง โอ้เพิ่นว่า เก่ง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  พี่น้องมาเด้อค่ะผู้ใดอยากเบิ่งกวางห้องคืองัว โอ้ ห้องอีกลูก เร็วๆ หัวสี ฮะ ยังบ่ทันได้นับใหม่อยู่ ครับผม ครับครับครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 7 18 9 20 21 22 23 24รอบนี้24 เอา
นาน บ่ครบ
อีกรอบหนึ่งก่อนได้อค่ะให้มันได้25ค่ะพี่น้อง
เสียดู ยางนับเบิ่งไปยังไง
อยู่นี่อยู่เนินแล้วครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24
นาน ผมก็นับ เรื่องไหนละเฮา
ไปหาตัวหน่อยอยู่ในคอก
หาบ่ล่ะบ่มี
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25ละเท่า25ละ แมนแมน อันมันมีตัวหนึ่งอันตัวนี้น้อยนี่เฮ็ดหน้าแพ่แว่ลบอยู่นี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 ่ ตัวที่25นี่ครบแล้ว ห่วย หา คือได้24อีกล่ะ <laughs> เราสิหายเลยค่ะวันนี้
ออกกันนะนี่มันปอกออกนี่
1 2 3 1 2 3 4
ปอกออกได้อยู่
พนับใหม่แม่ว่ามันอยู่มันครบอยู่เด้
ครบก็จบไปได้ไหม คนบ่ได้ลำไรถ้าครบ ผมบ่ได้เป็นคนลำไรเด้
มานับซอยกันกันน่ะมันครบบ่หรือบ่ครบ
นับอยู่นี่3เที่ยวล่ะ
<laughs> ลุงอ่อนแล้วนับบ่ครบค่ะพี่น้อง
ไปนับก็คือเก่าตัว
บัดนี้เพิ่นลุกขึ้นไปแฮ่งนับยากแหละ ความสุขของคนเลี้ยงกวาง EP ที่17นะคะ บรรยากาศดีค่ะพี่น้องช่วงนี้ ท้องฟ้าแจ่มใส
ครบ นับเดียวครบไปนะครบแล้ว
ครบแล้ว
นับอีกนะ
ครบแล้วไปแล้วหามนับอีก
มันเป็นคนงงเจ้าเฮ็ดให้คนอื่นงง
<laughs> นี่แหละค่ะ แต่ละมือแต่ละเว้น คันเฮามั่นใจว่าคอกเขาแข็งแรงเขาสิบ่ได้มาเสียเวลานับจังซี่ค่ะพี่น้อง แต่ว่ากระดับคือเก่าแหละโดยสัญชาตญาณเนาะค่ะ <laughs> ญาติกวางเฮีย <laughs> เอ้ยนะ ตอนนี้สวยไหมคะ บริเวณสแลนล้อมนี่หนึ่งงานจ้าพี่น้องค่ะ หนึ่งงาน หนึ่งงาน คอกนี้คอกเล็กเคยเลี้ยงแพะนะคะ ตอนนี้เอาแพะออกหมดแล้ว คอกนู้นก็เคยเลี้ยงแพะ คอกนี้ให้กวาง ก็เลยเป็นมี3คอกเล็ก เออ เออ ตัวใดฮ้องโอกลูก ฮ้องโอกเร็ว เร็ว เร็วเลย โอก ตัวไหน ร้องอีกเร็ว <laughs> บรรยากาศดีดีค่ะ อยากให้พี่น้องมาเที่ยวเด้ เอาไว้เพิ่นเกี่ยวข้าวออกแล้ว รถเข้าถึงจั่งมาเนาะจ้าเนาะ รถ อดัมฟาร์มตั้งอยู่ตำบลบัวขาว อำเภอกุฉินารายณ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ สถานที่ตั้งมันต้องผ่านทุ่งนาเข้ามาค่ะพี่น้องค่ะ ไว้เพิ่นเกี่ยวข้าวออกแล้วก่อน เออ เออ ตัวนี้นี่เอง จำได้แล้ว วันนี้เพิ่นสิออกลูกแล้วค่ะพี่น้อง สีเพิ่นสีเข้มๆ เออ แม่จะตั้งชื่อให้หนูว่าไงดีเนี่ย คนร้องเหมือนวัวเนี่ย ฮะ ตั้งชื่อว่าไงดี <laughs> ร้องเหมือนวัว จำเพิ่นได้แล้วค่ะวันนี้ มันใกล้ออกลูกแล้วเด้ค่ะนี่ ใครจะเป็นตัวที่ 13 ของปี 68 ลูก <laughs> ค่ะ พี่น้องอยากให้เฮ็ดคลิปเกี่ยวกับหยังสามารถคอมเมนต์มาได้เลยค่ะ คอมเมนต์มาได้เลย พูดคุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์ได้ค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับคลิปนี้ฝากกดติดตามด้วยนะคะ กินนม สวัสดีค่ะ